สวัสดีครับ จาก Juicer Club คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ อยู่ในซีรีส์ของผักต้านมะเร็ง สิบสี่ ชนิด ที่ผมคัดมาจากหนังสือผัก สามร้อยสามสิบสาม ชนิด คุณค่าอาหารและการกิน ที่ระบุสรรพคุณเกี่ยวกับมะเร็งไว้อย่างชัดเจน เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ต้องการหาผักมารับประทาน เพื่อป้องกันหรือต้านมะเร็ง ท่านสามารถนำผักทั้ง สิบสี่ ชนิดมาทำทานตามสูตรที่แนะนำไว้ได้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญคือให้ทานสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เพื่อได้วิตามินเกลือแร่และเอนไซม์ที่หลากหลายและครบถ้วน ผักในคลิปที่ สี่ มีชื่อว่าผักกาดขาว มีผลงานวิจัยว่าในผักกาดขาวมีสารซัลโฟราเฟน และไอโซไทโอไซยาเนต ช่วยป้องกันและต้านมะเร็ง สูตรน้ำผักกาดขาวสกัดเย็น วันนี้จะมีส่วนผสมอะไรบ้าง มาติดตามดูกันเลยครับ ผักกาดขาว สองร้อย กรัม ผมใช้ผักกาดขาวเบานะครับ ไม่ได้ใช้ผักกาดขาวปลี เพราะว่าผักกาดขาวเบาเขาจะเป็นใบๆแบบนี้ครับ ผมว่าเวลานำมาเข้าเครื่องสกัดเย็นจะง่ายดายกว่าผักกาดขาวปลีนะครับ ผักกาดขาวปลีเป็นกาบๆเราอาจจะต้องมาหั่นอีกรอบหนึ่ง อันนี้ไม่ต้องหั่นเลยนะครับ เมื่อเราได้ผักกาดขาวเบามาแล้ว เราก็ต้องหั่นโคนนะครับ แล้วก็แยกออกมาเป็นใบๆ เพื่อดูว่ามีสิ่งสกปรกตรงปลายโคนไหมในส่วนที่เขาอยู่ใกล้กับดินนะครับ หลังจากนั้นก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดสัก สามถึงสี่ รอบ ผักกาดขาวเบาเป็นของปฐมสุขนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ แต่เวลาไปล้างแล้วเนี่ย ผมเจอหนอนตัวเล็กๆนะครับ แสดงว่าของเขาเนี่ยออร์แกนิกจริง เพราะหน้าถุงก็เขียนไว้เป็นออร์แกนิก หนอนกินได้ เราก็กินได้อย่างปลอดภัยครับ แอปเปิลเขียวเบอร์ หนึ่งหนึ่งสาม จำนวน สอง ลูก เราก็นำแอปเปิลเขียวไปล้างน้ำ แล้วก็หั่นเป็นท่อนเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อจะได้เข้าเครื่องแยกกากชนิดสกัดเย็นได้สะดวกสบายเช่นกันครับ สับปะรด หนึ่งร้อย กรัม สับปะรดเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้น้ำผักกาดขาว เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ แล้วผมก็จะใส่ขิงนะครับ ขิงก็ขนาดประมาณหัวแม่มือนะครับ หรือประมาณสัก ยี่สิบ กรัมนะครับ เพื่อให้มีรสเผ็ดร้อนนิดๆนะครับ จะช่วยในส่วนของรสชาติของผักกาดขาวเบา ซึ่งเขามีรสชาติหวานออกเอียนๆหน่อยฮะ เมื่อใส่ขิงเข้าไปรสชาติจะเผ็ดร้อนขึ้นมานิดนึงชวนดื่มมากยิ่งขึ้นครับ นำวัตถุดิบทั้ง สี่ ชนิด มาเข้าเครื่องแยกกากชนิดสกัดเย็นครับ สำหรับท่านที่ใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับ เป็นออสการ์รุ่น ดี พันสอง เนี่ย ปรับหัวปรับแรงดันไปสักประมาณเบอร์สามครึ่งก็พอครับ ผมก็จะเริ่มจากสับปะรดก่อนเลยครับ ตามด้วยแอปเปิลเขียวนะฮะ ตามด้วย ผักกาดขาวเบานะครับ ใส่สลับไปสลับมาแล้วครับ ถ้าเราไม่ม้วนนะครับ ใส่ตามแนวยาวให้ตรงร่องเกลียวครับ เดี๋ยวเขาก็จะพาผักกาดขาวเบาของเราเนี่ยเข้าห้องคั้นเองครับ ผมก็จะ สกัดผักขาวเบาให้หมดก่อนนะครับ ฟองที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากออกซิเดชันจากการสกัดนะครับ เพราะเครื่องระบบนี้เป็นระบบเกลียวรอบต่ำ เขาจะไม่ทำลายคุณค่าวิตามินและเอนไซม์ในผักผลไม้ ฟองที่เกิดขึ้นคือในผักกาดขาวเบาเนี่ยก็จะมีออกซิเจนนะครับ เวลาถูกบีบคั้นเนี่ย ฟองก็จะออกมาด้วย แล้วก็เป็นฟองที่อยู่ใน แอปเปิลเขียวเนี่ยแหละครับ แอปเปิลเขียวให้หมดเลยนะครับ ผมก็จะตบท้ายด้วยขิงนะครับ เพราะขิงเนี่ยมีเส้นใยสูงที่สุด เขาจะไปกวาดเอาของนิ่มๆที่อยู่ข้างหน้าห้องคั้นเนี่ยออกไปด้วยครับ ผักกาดขาว สองร้อย กรัม แอปเปิลเขียว สอง ลูก สับปะรด หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็ขิงประมาณ ยี่สิบ กรัม จะได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ได้น้ำ สี่ร้อยสามสิบแปด มิลลิลิตร เลยครับ ลองชิมดูครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร อืม รสชาติเนี่ย ดีมากๆเลยนะครับ มีกลิ่นขิงเผ็ดเล็กๆ แล้วก็มี มีกลิ่นผักกาดขาวหน่อยๆนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆ ผมเชื่อว่าหลายท่านทานได้ครับ คลิปหน้าจะเป็นผักต้านมะเร็งชนิดไหน ลองติดตามดูครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ